ทุกคนเห็นบิลลี่เออๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีความฝันนะครับ ในวันหนึ่งที่บิลลี่ได้เล่นซ่อนหาอยู่คนเดียว แต่เขาก็ได้ไปเห็นการซ้อมเพลงร็อกกับวงที่ชื่อ Purple Field ที่มีสเปิร์กเป็นนักร้องนำซึ่งบิลลี่ก็ชอบมาก และขอเข้าร่วมวงด้วย และตอนนี้พวกเขาก็ยังขาดสมาชิก สเปิร์กเลยถามว่าเขาเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้บ้าง บิลลี่จึงได้โชว์ให้ดู แต่ตอนนั้นกิมกับแมนดี้ก็มาพอดี และเมื่อสเปิร์กเห็นกริม เขาก็คิดว่านี่แหละสมาชิกที่ตามหา จึงได้ส่งกีตาร์ให้เล่นในทันที ซึ่งกริมก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขาได้ทำการโซโล่แบบตึงๆ โดยท่วงทำนองจากยมโลกจนแผดเผาบ้านในละแวกนั้นทั้งหมด ซึ่งในความสามารถระดับนี้สเปิร์กจึงได้รับเข้าวง และได้เริ่มเตรียมตัวสำหรับงานในคืนนี้ ส่วนบิลลี่ที่ผิดหวังจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพ่อจนกลายเป็นว่าพ่อบิลลี่ได้พาแต่งตัวเป็นชาวร็อกและพาไปงานดนตรีแทน โดยพ่อเขาก็เบียวจนเปลี่ยนชื่อเป็นโมกาและดูเหมือนจะมีแผนอะไรบางอย่างจนมาถึงการแสดงของวง Purple Field พวกเขาก็ได้เล่นเพลง Darkness ซึ่งในระหว่างการแสดงโมกาก็ตะโกนขึ้นมาและบินไปยังหน้าเวที แต่บิลลี่ก็ถามพ่อว่าเขาบินได้ด้วยเหรอซึ่งพอโมการู้ตัวกฎฟิสิกส์ก็เริ่มทำงานทันที เขาได้ร่วงตกลงมาและกระแทกเวทีจนพัง ซึ่งโมกาที่บาดเจ็บสาหัสจึงได้พูดปลุกใจบิลลี่เป็นครั้งสุดท้าย แล้วให้เขาออกไปทำตามความฝันจนทำให้บิลลี่มีความกล้าแล้วขึ้นแสดงไปหนึ่งบทเพลง ซึ่งคนดูก็ดันชอบเฉยเลยจึงเป็นการสานฝันของเขาให้กลายเป็นจริง